สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ນ້ອງພຸດທະສອນ Channel.
ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ນີ້ເລີຍເນາະ ບຂສ ເມືອງການຈະນະບູລີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາຮອດມາເຖິງທັງທີແລ້ວ ດຽວຍ່າງຢຽດເສັ້ນຢຽດສາຍ ເບິ່ງບັນຍາກາດທາງດ້ານໃນກັນເລີຍດີກວ່າ. ເອົາ ໄປໃສ ໄປໃສ? ຫຼານເພິ່ນບອກວ່າຢາກເຂົ້າເຊເວັ່ນ ເພິ່ນບອກວ່າຢາກເຂົ້າເຊເວັ່ນ. ມີເງິນເທົ່າໃດເຂົ້າເຊເວັ່ນຫັ້ນນະ?
300.
ປ້າໂທ້ ຊື້ມາທັນເລີຍບໍ່? ບໍ່
ເທົ່ານັ້ນຊິບໍ່
ເອີ ເພິ່ນບອກວ່າບໍ່ຊື້ມື້ໃດ ດຽວເທື່ອໜ້າຊິບໍ່ມີເງິນຊັອບເພງ. ປ້າ ລົດນີ້ຄລາສສິກຂະໜາດເລີຍອະ ເທ່ແຮງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຄລາສບໍ່ ແຕ່ວ່າຮູ້ສຶກວ່າສວຍ. ຄ່ະ ສະຫວັດດີຄ່ະ ສຳບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຝາກຕິດຕາມພ້ອມເດີອ້າຍເດີ. ມື້ນີ້ມາທ່ຽວເມືອງການ. จริงเหรอคะ
เมื่อคืนร้านรองเท้าที่ลาวอ่ะ ที่เปิดใหม่อ่ะ ยังดูอยู่เลย
ใช่ค่ะ ร้านเสี่ยไทย
ฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แม่นค่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
ได้เลยค่ะ
เมื่อคืนยังดูอยู่เลย ดูทุกตอนแล้ว
โอ้ย ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ
เอ้า
โอเค ไป พร้อมไปช้อปปิ้งแล้วเนาะ
ແມ່ນ.
ເອື້ອຍຖ້າແດ່ເອື້ອຍ. ເອື້ອຍນະບໍ່ຖ້າເລີຍ.
ເຂົ້າໄປເຊເວັ່ນ.
ເອື້ອຍພູເອື້ອຍລີໄປຈັ່ງໃດ ເອື້ອຍພູເອື້ອຍລີ?
ເອື້ອຍພູເອື້ອຍລີຫັ້ນຢາກໄປເຊເວັ່ນຕັ້ງແຕ່ມື້ວານແລ້ວ.
ຢາກອາບນ້ຳ. ຄັ້ງແລກຂອງພວກເຮົາເນາະ ທັບທິມເນາະ.
ນີ້ເອື້ອຍນ້ອງຂ້າມທາງໄປແລ້ວ.
ເອື້ອຍນ້ອງຂ້າມທາງໄປແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງເບິ່ງດ້ານນີ້.
ນີ້ເດ້.
ນີ້ໆ ຢຸດກ່ອນ ຢຸດກ່ອນ.
ດີເວີຍ ເອື້ອຍນ້ອງຂ້າມທາງໄປແລ້ວ.
ແນ່ນອນຢູ່ແລ້ວ ແລ້ວກໍເບິ່ງດ້ານນີ້.
ແຕ່ກີ້ເອື້ອຍນ້ອງຂ້າມບໍ່ເປັນ.
ເອື້ອຍນ້ອງ ແມ່ນແລ້ວ <laughs> ເອື້ອຍນ້ອງເກືອບຖືກລົດຕຸຍເອົາ.
ແຕ່ຕ້ອງມາກະບໍ່ຕຸຍ ເພາະ
ນີ້ຫວາ.
ໂອ້ຍນະ ອຸ້ຍ ນ້ອງຄົນໜ້າຮັກເລີຍ.
ໄປເຂົ້າໄປ.
ໂອ້ ໜາວ ໜາວ.
หาอะไรกินที่เซเว่นกันดีกว่า
ຕອນນີ້ເຮົາບໍ່ຢາກຊື້ຂະໜົມ ເຮົາໄປໂຊນອື່ນດີກວ່າ.
ເຮົາໄປຊື້ຫຍັງ?
ໄປ let's go.
ໄປ let's go. ເອົາກະເປົາໃຫຍ່.
มาจากเวียงจันทน์นะ เวียงจันทน์
สาวเวียงจันทน์นะคะนี่
อ๋อ ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ใช่
นี่สาวน้องไง มาจากเวียงจันทน์จะมาบ้าน
11 ชั่วโมงยาย
เออ เขาบอกปานไหน 11 ชั่วโมงอะ ยกกระเป๋าขึ้นหลังรถเลย เนี่ย
อื
คือว่ารถมันรถเอง
ย้ายเข้าไปย้าย
รถเอง
เข้าไป เอาคือน้ำเปียก เดี๋ยว ก่อน แล้วเราอยากนั่งให้น้องนั่งรถไปลูก
นั่งหลังเหรอ
นั่งหลัง
นั่งแรกไง
นี่แหละนั่งหลัง
ไปข้างหลังไปข้างหลัง
นั่ง
เออ
ตำรวจไม่จับใช่ไหมคะยาย
ไม่จับมันหน่อยเดียวเอง
เออใกล้ๆเนาะใกล้ๆ
อ่ะหนูนั่งข้างล่างนั่งข้างล่าง
โอเค
ไป
ไป
ขึ้นบอ
ขึ้นเลยนั่งเลยใกล้ๆ
มามามาโหลด
เออนั่งเลยนั่งเลย
ใกล้ๆหน่อยนั่งรถ
เออเอาดาบเข้ามา
ไป
ต้องปิดท้ายออกมา
เออต้องปิดท้ายก็ได้
เอาดากเข้ามาหลานวะ
ย้ายได้ไงบอก
ฮอดบ้านแล้ว
ยัง
เลย
ยังหวะ
ยัง
ยังเนี่ย
อุ้ยนี่จะสิได้ขี่บ่อนอันนี้นอกจากสงกรานต์
เออ
ไปอัดรูปมาไว้แล้วเด้ อันรูปเจ้าทายให้นะบักงามซาใสปิ้งคือแบบกล้องถ่ายรูปทั่วไป
เอาเราแต่งเนาะ กล้อง iPhone เนาะ
กินข้าวกันแล้วสิ
กินแล้ว กินแล้ว
กินที่ไหนกินแล้วอ่ะ
กินนี่แหละกินซาลาเปากับอันกาแฟ ใกล้ๆกันบอก
จับไปน้องในเด้อไอ้น้องยันไอ้น้องกระดิ่งกิ้งกระลองแกงแกง
ผู้ใดครับกินเนี่ย
โอ้ยดึงผมไว้พะซัน
เอา
นี่แหละลูกสาวลายนี่
เอ อ
เออโอ้ยยายมาเล่าให้ฟัง
อ่า
ลูกใหญ่พูดลูกใหญ่พูดเลย
ถึงเมืองกาญแล้วกันนะคะทุกคนจากที่ว่านั่งรถมาตั้งแต่เนาะ6 โมงแลงจาก ที่จริงเขาออกบ้านบ่าย 2มาฮอดที่7 โมงเช้า ใช้เวลาโดนเติบเนาะแต่ว่า
ไป
จากบ้านออกมาบ่าย 2เนาะแล้วก็มาเดินทางตื้อๆแล้วก็มาขึ้นรถอยู่ที่บขส.หนองคายเนาะรถออก6
ร้านสาวเจ็บปวด น้ำหนัก 7 โล ไปส่งโรงเรียน
โมง แล้วก็จากบขส.หนองคาย6 โมงแลงเนาะมาฮอดที่ก็แม่นประมาณ7 โมงปลายเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเจ็บตูดเติบ อุ้ยมีตลาดนะว่ะ
มีผัวเสือเจ้าหรอ
อ๋อ
เอา มาแต่ก่อนค่ะเว้าเรื่องไป
เออลืมถามมาเขามาขึ้นรถอยู่ไส
ขึ้นอยู่พุ่นแต่ลงมาลงอยู่พี่
เออ
ยายอุ่นแล้วบอกให้มาส่งอยู่บ้านเลยบอก
เนี่ยมาตอนนั้นอยู่ห้องนี้ไง
โอ
ห้องเล็กเนี่ยที่มีผ้าใบนี่นะก็ย้ายไป
้ คุณออกไปข้างนอกโอ้ตรงข้างหน้า
ข้างหลัง
ข้างหลัง
เมียว
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะพี่น้อง
ที่ไหน
แน่ ขี่มาเลยก็บ่นี่ก็ได้
เออ แล้วเมื่อกี้ไม่บอกอ่ะ
ก็ลืมไป
แล้วมึงไม่ให้กูขี่มาแล้ว กูให้กูไปเอาเองเนี่ยนะ มันใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปกระจาย
ยาย มีของมาฝากเลยเด้อ
อุ้ย ส้มหมูนี่กับอันนี้ต้องเอาเข้าตู้เย็นก่อน
นี่
เข้าตู้เย็นไป
เป็นส้มหมูบ่ เป็นเบียร์บ่ เอามาแก๊สหนึ่งเลยได้นี่นะ
เดี๋ยวไปใส่ตู้
เออ เอาออกเลย ออกเลย เออ
นี่
เก็บออก ให้ยายพุด ออกให้ยายพุด
เก็บออกแต่ละกระเป๋าเลยบัดนี้ได้
เอาเข้าอันน่ะ
ไขให้แน่ ไขให้แน่
แต่กระเป๋าไปด้วย เพราะว่าตู้ข้างล่างมันไม่ว่าง
คุณน่ะ
เอาเงินไปเอาเบียร์ออกค่อยๆ
เบียร์ลาว ฮอดเมืองกาญจน์แล้วเด้อ โฆษณาบ่นี่ โอ้ยเนาะ บ่ได้โฆษณาเด้อ
โอ้ย บ่มี no sponsor.
No sponsor ของฝากจากเมืองลาว
นี่ อะไรไม่บอกยากดอก ไปแล้วเอาเครื่องไปอาบน้ำที่เทิงก็ได้
ไป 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 ไปอาบน้ำ มีแก้วไปอาบแม่
สองถุงนะ เออ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยว
เอาแคบหมูให้น้องแน่ ชมพู่
อยู่ไส
แคบหมูอยู่
เออ เอาถุงใส่ดู เอาถุงใส่เบียร์ขึ้นไปดู
เอาถุงใส่เบียร์
เออ อันแม่เอาอันกระแจ กระแจหีบจะไม่เอาดู
ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนอยู่เมืองกาญจนบุรีแล้วนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยสิได้เม้ยนเครื่องเม้ยนของ แล้วก็
ไปอาบก่อนไว้
พาหลานๆเข้ากรุงเทพฯต่อ เพิ่นบอกว่าบ่เคยเข้ากรุงเทพฯจักเทื่อเนาะ มื้อนี้ก็สิได้เป็นมื้อพักผ่อนของแม่ยายเนาะ ก็สิพาน้องๆเข้ากรุงเทพฯ ไปเลาะช้อปปิ้งอีหยังตื่มเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยนี่มาฮอดนี่ 8 โมงแล้วเนาะ 9 โมงนี่รถออก เดี๋ยวสิได้กลับไป บขส. พู้น 9 โมงเดินทางเข้ากรุงเทพฯ แล้วก็มื้ออื่นนี่ก็มีแผนไปเที่ยวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปไสในเมืองกาญจน์ ถ้าติดตามเด้อ แล้วก็จะทัน ทันบ่เนาะ ทันกลับบ่เนาะ หมอชิตเมืองกาญจน์เที่ยวสุดท้าย 2 ทุ่ม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ต้องขอตัวไปแล้วเด้อ ขอขอบคุณคนหลายๆที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย แล้วพบกัน
ไปใต้ธูปครอบเจ้าที่ได้เพิ่นรักษา